สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกันยายน 2567 นี้ ของชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวลัคนาตุลก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่ The Hangman นะ ชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเอาไว้ให้ดีหน่อยนะคะ ทั้งไพ่ประจำตัวตรงนี้ด้วย แล้วก็ไพ่ในภพมรณะด้วยเนี่ยนะคะ ทั้ง Hangman ทั้ง Death ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณต้องระมัดระวังทั้งสุขภาพนะคะ ทั้งโรคประจำตัวที่เคยเป็นมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โรคใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นมานะคะ หรือไปติดต่อมาได้เป็นมาได้ในช่วงระยะเดือนกันยายนนี้นะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ หรือทำบุญกับมูลนิธิกู้ภัยต่างๆให้บ่อยหน่อยละกันนะคะ ถือว่าแก้ดวงกันไปบ้างนะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Queen of Pentacles เรื่องของการเงินยังโอเคอยู่นะคะ การเงินยังโอเค คุณยังบริหารจัดการเงินต่างๆได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับภายในบ้านภายในช่องค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีธุระปะปังต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวนะคะ หรือว่ามีการซ่อมแซมบ้านนะคะ หรือว่าการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าซื้อของเข้าบ้านเยอะนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่ามองว่าด้วยความไพ่ควีนแบบนี้คุณจัดสรรเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่ Six of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าไพ่แบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องลำบากหรือเรื่องอะไรต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากใครจากเพื่อนจากเพื่อนร่วมงานจากคนใกล้ชิดพี่ๆน้องๆนะคะ คุณสามารถขอเขาได้เลยนะคะ เดือนนี้คุณจะเจอแต่คนน่ารักคนดีๆนะคะ เข้ามาช่วยแบ่งเบานะคะ หรือว่าเข้ามาช่วยผ่อนหนักเป็นเบาต่างๆหลายๆเรื่องได้นะคะ คือมันจะเป็นการช่วยเหลือกันนะคะระหว่างเรากับสังคมคนรอบข้าง เราก็ช่วยเขาแล้วเขาก็ช่วยเราตอบแทนนะคะ ช่วยกันไปช่วยกันมาแบบนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะมีคนมาขอยืมเงินคุณนะ ชาวราศีตุลนะคะ ไหวเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องฝืนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ บ้านครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินคอนโดอะไรก็ได้นะคะ Four Pentacles นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีตุลจะไม่ค่อยมี activity เดินทางไปไหนมาไหนสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับเรื่องของอยู่กับบ้านตัวเองนะคะ วันหยุดก็อยู่บ้านเนี่ยเหมือนคน introvert เลยนะ ดูทำกับข้าวดูหนัง เปิดซีรีส์ดูวันๆนะคะ มีใครจะมาหาจะมาเยี่ยมหรือจะมาชวนไปไหน คุณไม่เอาทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้ทำตัวติดบ้านมากๆ ซึ่งโอเคคุณไหมก็โอเคดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงการวางแผนเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ แผนตรงนี้ของคุณกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ แต่อย่ากระเบียดกระเสียนตัวเองเกินไปจนไม่ได้กินของดี ไม่ได้ซื้อยาดีๆ หรือว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพก็แล้วกัน มันเหมือนกับว่า คุณพยายามเซฟเงินเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อบ้านเนี่ย จนบางทีคุณละเลยสุขภาพร่างกายตัวเองเหมือนกันนะชาวตุลนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ Four of Cups นะคะ เด็กๆลูกน้องบริวารลูกน้องคนอายุน้อยกว่านะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะไปเจอแต่เด็กๆที่เอาใจยากชอบคนนะคะ บอกอะไรให้อะไรทำอะไรให้ก็ไม่เอาไม่ดีสักอย่างนะคะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหลานเราเงี้ยนะแสดงอาการชักสีหน้าชัดเจนนะหรือว่าบางทีถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้ก็จะรู้สึกว่าเขาเบื่ออาหารเขาเบื่อเราเขาเบื่อของเล่นเขาแบบไม่เอาอะไรเลยเหมือนเซ็งๆเหมือนเก็บตัวทำนองนี้นะคะ แล้วก็ลูกน้องคุณจะเรื่องมากอะ <laughs> เอาจริงไม่รู้คุณจะมีมาตรการอะไรยังไงจัดการกับเขาก็แล้วแต่นะ แต่เด็กๆที่เป็นบริวารคุณเรื่องมากเรื่องเยอะจริงๆไอ้นั่นก็ไม่ทำไอ้นี่ก็ไม่เอาเกี่ยงไปเกี่ยงมานะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ชาวราศีตุลเดือนนี้ ศัตรูอุปสรรคต่างๆของคุณน่ะจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีลักษณะเหมือนเป็นครู เป็นอาจารย์ หรืออาจจะเป็นนักบวช เป็นพระแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าไปหาเรื่องอะไรกันมานะคะ แต่ว่าคุณถ้าหากมีการต้องเจรจาต้องดีลหรือต้องอะไรใดๆกับบุคคลลักษณะอย่างที่อาจารย์กล่าวมาเมื่อครู่นี้ คุณจะพบว่ามันจบไม่ลง มันดีลยาก มันคุยยาก เขาไม่เข้าใจเราหรือไม่พยายามเข้าใจอะไรเราเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่7ดาบนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ แต่ให้ระวังนิดนึง ไม่นิดอะเอาถือว่าระวังก็แล้วกันว่าเขาน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็ต้องระวังด้วยว่าเจ้าของเขาดุนะ เจ้าของเขาหวงของของเขามากนะคะ อย่าไปถ้ารู้แล้วว่ามีเจ้าของก็อย่าไปยุ่ง ไม่งั้นเรื่องยาว เรื่องใหญ่เขาไม่ปล่อยคุณแน่ๆนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ไม่คุณก็แฟน ไม่คุณก็แฟนนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ ที่อาจจะไปทำอะไร ลับหลังคนรัก ทำอะไรที่มันไม่ควรจะทำ ไปแอบคุยกับใครไหม ไปแอบปลื้มใครหรือเปล่านะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ กับอีกเรื่องนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวนะ ไออาการลับๆล่อๆแบบนี้ ดูด้วยว่าแฟนเราแอบไปใช้เงินอะไรไม่ยอมบอกเราไหม แอบไปซื้อของ แอบไปซื้ออาร์ตทอยอะไรหรือเปล่านะคะ มีโอกาสว่าเขาอาจจะมีความลับบางอย่างปิดๆบังๆเรานะคะ หรือว่าตัวคุณเองช้อปปิ้งมากเกินไปจนไม่กล้าบอกแฟนไหมนะ เป็นฝ่ายเราเองหรือเปล่าคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ยังแค่คุยกันอยู่นะ ความสัมพันธ์ลับๆล่อๆยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ แล้วก็เขาก็วับแวบไปมานะคะ บางวันก็ตอบไลน์เราตอบแชทเรา บางวันก็เงียบหายไปเลย แล้วก็เหมือนหายไป แล้วคุณก็อาจจะไปแบบคล้ายๆแอบส่องแอบดูเขาจับโป๊ะเขาได้ว่าเอ้ยไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนี่หว่าวันนี้ไปช่วงนี้ไปสนใจตามยายนี่คนนั้นคนนี้อยู่นี่หว่าแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ชนิดที่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าต่างคนต่างมีเจ้าของก็ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะคุณได้ไพ่เดทอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะต้องระมัดระวังสุขภาพนะคะช่วงนี้เดือนกันยาเป็นเดือนที่สุขภาพคุณจะไม่ค่อยโอเคนักเนาะก็ไปทำบุญไปแก้ดวงอย่างที่บอกนะคะแล้วก็พยายามทานอะไรดีๆหน่อยนะคะทานอาหารให้มันครบหมู่ให้มันหลากหลายนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องกินยาก็กินซะอย่าเบื่ออย่าขี้เบื่ออย่าเบื่อยานักเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่ Three of Wands นะคะชาวราศีตุลบางคนช่วงนี้จะมีเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะเช่นอยากจะโยกย้ายอยากจะไปอยู่ต่างประเทศอยากจะย้ายงานจากตรงนี้ไปตรงนี้หรืออยากจะมีการเปลี่ยนสายงานช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะหาความรู้หาช่องทางนะหรือว่าหาในการสมัครงานต่างๆนะคะแต่ถามว่าคุณจะได้หรือยังนะเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ไปนะกันยายนยังอยู่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ King of Pentacles นะคะการงานเดือนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีตุลจะง่วนอยู่กับเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะหรือว่าการติดต่อที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับธนาคารเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะหรือมีการจัดทำเอกสารที่มันเป็นตัวเลขนะคะเพื่อทำ present อะไรต่างๆแบบขอเสนอโปรเจกต์นะคะเสนอนายอะไรประมาณนี้นะคะมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณก้อนใหญ่ๆนะคะใครที่กำลังดีลกับลูกค้าเจ้าใหญ่เงินหนาๆมีโอกาสได้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องเข้าไปให้มันแบบถูกจังหวะด้วยช่วงแรกๆอาจจะแบบหาจังหวะเข้ายากนิดนึงนะคะต้องมีการแบบต้องมีลูกล่อลูกชนให้ดีหน่อยนะคะคุณถึงจะซื้อใจนะลูกค้าเจ้านี้ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพลาภะนะคะไพ่ The Emperor นะคะคุณมีโชคลาภจากต่างแดนนะคะใครมีคนคุย <laughs> เป็นชาวต่างชาตินะคะหรือว่าอาจจะมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศหรือว่าแบบเอ๊ะเราแฟนเราอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสว่าเขาอาจจะส่งของขวัญของฝากส่งเงินอะไรพวกนี้มาให้นะคะส่วนใครที่เป็นสายเสี่ยงชอบเสี่ยงนะคะ อาจารย์ว่าต่างประเทศถูกกว่า <laughs> ไม่ใช่ถูกกว่าต้องบอกว่าต่างประเทศมีโอกาสมากกว่าที่จะได้โชคนะคะถ้าเป็นในประเทศอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ Seven of Cups นะคะไพ่7ถ้วยแบบนี้เนี่ย ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วโปรเจกต์ของคุณสิ่งที่คุณอยากคิดอยากทำอ่ะมันวิ่งวนอยู่ในหัวคุณนะคุณยังไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวจับต้องได้สักเท่าไหร่นะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมองว่าบางทีคุณต้องเลือกนะว่าคุณอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จเป็นเรื่องๆไปนะคะคือหยิบขึ้นมาทำเป็นเรื่องๆนั่นแหละนะคะอย่าปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตีอยู่ในหัวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นฝุ่นกระจายอย่างเดียวแล้วคุณไม่หยิบไม่ทำอะไรเลยไม่งั้นมันเดี๋ยวมันไอสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันจะไม่สำเร็จสักอย่างนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าลุกขึ้นมาแล้วทำให้จบทีละเรื่องเลือกสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วทำมันเถอะนะคะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้channel อาจารย์ด้วยนะ เน้นๆ ช่วยกันคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึง ช่วยอาจารย์เปิดการมองเห็นด้วยนะคะ ตรงนี้จะขอบคุณมากๆนะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย